สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับวันนี้วันที่ สิบแปด ธันวานะครับวันนี้ยังหนาวอยู่ดิ อ่าถึงแม้ว่าความความหนาวมันอาจอ่าเบาบางลงแล้วนะครับอุ่นขึ้นมื้อนี้เนาะแต่ว่ามันก็ยังหนาวอยู่ อืมมื้อนี้ก็ มีดีพี่เหลือครับเดี๋ยวมาเว้านิทานให้ฟังอืมตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่า ข้างข้างๆผมฝั่งนี้นะครับเป็นภูผาแดงเนี่ย ทางพุ่นนะครับ พุ่นเขาฮ้องว่าภูผาแดงครับ อืมก็เลยเยอะมาเฮอพี่น้องได้เบิ่งรูปนี้ครับรูปหนึ่ง อ่ารูปนี้นะครับเป็นเป็นรูปของ อ่าผมพ้องว่าเพิ่นเป็นนายพรานนะครับนายพรานพรานเก่าพรานท้องถิ่นนะครับซึ่ง รูปนี้เพิ่นถ่ายไว้เมื่อ ช่วงช่วงเดือนตุลานะครับเดือนตุลา ช่วงนั้นเขากำลังเขียวเลยเพิ่นมาเยี่ยมบ้านครับเพิ่นเฮ็ดงานกรุงเทพก็ต้อง ขออนุญาตนะครับนายพรานเอารูปนี้มาให้พี่น้องได้ชมครับ อ่าคนที่ถ่ายมาก็ อาจละมีคึดเชื้อนะครับมีคึดเชื้อหลายดอกคือคือถ่ายมาแล้วก็เยอะอ้างหมู่นะว่าเอ่อไปนอนป่านอนเขาเนาะก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่กลางภูกลางผานะ ว่าชีวิตชีวิตของนายพรานท้องถิ่นนายพรานเก่านี่เพิ่นเคยแบบนั้นอ่ามาเยี่ยมบ้านก็เลยต้องไป หาประสบการณ์นะครับไปนอนแถวภูแถวผานะครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน วันนี้ได้รูปรูปหนึ่ง ที่เพิ่นถ่ายมาผมก็เบิ่งอะเอ๊ะมันคือแปลกๆนะครับถ้าเป็นคนแบบคิดหลายนี่ก็อาจจะคิดว่าโอ้ภาพนี้มันภาพติดติดวิญญาณนะครับติดความหลอนนะครับ เอ่อภูผาแดงครับภูผาแดงฝั่งนี้นี่ มันได้ตำนานนะครับอ่าตำนานภูผาแดงเนาะ ก็คือทางเทิงนั่นน่ะมันเป็นหน้าผานะครับหน้าผาเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ได้ทำครับทำแก้วเพิ่นฮ้องว่าถ้ำแก้วพัดซึ่งหลายคลิปผมได้เอ็ดลงไปแล้วอ่าเรื่องถ้ำแก้วพัดนะครับ แก้วพัดก็คือเอ่อแก้วเซนนั่นล่ะถ้าภาษาไทยอ่าโบราณก็คือแก้วเซน คือแก้วไป ไปคัดโตนะครับไปคัดโตไปเซนโตเพื่อมันเอ่อมีความเงางามความใสนะครับ ก็นั่นคือถ้ำแก้วพัดก็ไปเลินหาเบิ่งได้ครับผมเอ็ดคลิปลงหลายคลิปแล้วถ้ำแก้วพัดนี่นะ ว่าทุก ทุกๆเดือนพฤษภานะครับก็ ผู้นำชุมชนก็ละพาพี่น้องพาลูกบ้านนะครับขึ้นไป ส่งพระอยู่ทางพุ้นนะครับทางภูผาแดง ว่าทางภูผาแดงมันได้ทำพระครับทำ ทำพระหลายถ้ำก็คือพา ลูกบ้านพาชุมคนชุมชนนะครับก็ขึ้นไปส่งพระทุกๆเดือนพฤษภานะครับปีหน้าก็แล้วได้ขึ้นคือเดียวครับส่งเดือนพฤษภานะครับขึ้นไปส่งพระ เพิ่นว่าตำนานก็คือช่วงวันศีลครับวันศีลวันพระนี่เราเห็นลูกแก้วนะครับลอยขึ้นมาจาก จากถ้ำแก้วพัดนะครับลอยขึ้นมาแล้วก็ลอยห้ามห้ามทงห้ามทงนานะครับ มายังภูผาขาวภูผาขาวหรือว่าวัดถ้ำโสมนั่นล่ะ เพิ่นก็ ลูกแก้วนั้นเพิ่นก็ลอยกลับไปกลับมาระหว่างอ่าสองภูเขาสองลูกนี้นะครับในการ ไป ไปพัดโตนะครับไปพัดโต ก็เป็นอันนี้ก็เป็นตำนานนะครับเล่าขานมา แล้วก็ตำนานอีอีหลายอย่างนะครับที่ผู้เฒ่าผู้แก่เว้าฟังว่า อ่าทางภูผาแดงนี่ได้เมืองลับแลได้พี่เหลือก็เว้าไปครับอืม อันนี้ก็ฟังไว้ครับฟังไว้ แต่จะเฮอคลิปนี้ก็จะเฮอพี่น้องได้มาเบิ่งว่าอันรูปที่เพิ่นถ่ายมาเนี่ยมันก็ แปลกๆอยู่นะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับว่ารูปนี้มันคืออยู่บ่คือเอ่อหน้าหน้าคนนะครับหน้าหัวกะโหลกหรือผู้จักสักอย่างนี่ล่ะก็ลองพิจารณาเบิ่งครับคลิปนี้บ่ได้เผื่อหลายครับมา มาเว้ามาจ๋าให้พี่น้อง ได้ฟังนะครับว่าตำนานภูผาแดงมันเป็นเรื่องอะไรกับความลึกลับความลี้ลับนะครับ เอาขอจบลงเพียงเท่านี้ครับยันคลิปมันยาวพ้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ